こんにちはสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ NIHON DAYO! รายการที่จะมาให้สาระความรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันนะคะ และวันนี้ค่ะ ไอก็มีคำศัพท์มานำเสนอ ซึ่งก็คือคำว่า ง้อและงอนค่ะ ง้อและงอนเนี่ยในภาษาไทยเราอาจจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าใช้ยังไง แต่ภาษาญี่ปุ่นอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าใช้ยังไง งั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าเขาใช้ยังไงกัน ค่ะสำหรับคำว่างอนในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะใช้คำว่าซึเนรุซึเนรุแต่คนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่นิยมพูดกันตรงๆนะคะ แต่จะใช้เป็นการแสดงออกแทนค่ะ แล้วก็คำว่าง้อในภาษาญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มีคำตรงตัวนะคะ แต่จะใช้เป็นคำว่านาคานาโอริซึรุนาคานาโอริซึรุซึ่งมีความหมายว่าคืนดีกันนะ เอาละค่ะ เมื่อได้รู้คำศัพท์เป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราไปดูสถานการณ์ตัวอย่างกันเลยค่ะ
お待たせ。
遅いよ。さんじゅっぷん待っていた。
ごめんごめん、寝坊ちゃった。
言い訳だけいらない。
ああ、やべえ。君のためにバラの買ってきた。許して。
あ、私のため嘘ばかり。
本当よ。
今回だけ許してあげる。
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ดูสถานการณ์ตัวอย่างกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ชัดนะคะว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยนิยมพูด แต่นิยมที่จะแสดงออกด้วยท่าทางกันมากกว่าค่ะ และวันนี้นะคะ ไอก็มีคำว่าง้อแบบพิเศษมานำเสนอค่ะ ซึ่งก็คือคำว่ายูรุชิเตะคุดาไซหรือยูรุชิเตะซึ่งแปลว่า ยกโทษให้เขานะ และอีกคำหนึ่งค่ะ ก็คือคำว่าซึรุซึรุหรือในภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือคำว่า true ซึ่งเป็นคำแสลงในภาษาญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งก็แปลว่า เรื่องราวในครั้งนี้ปล่อยผ่านไปเถอะอ่าเป็นที่น่าเสียดายนะคะ ที่วันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว แล้วพบกับรายการ NIHON DAYO! ได้ในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ